บรรยากาศแม่งก็น่าตกปลาซะจริง
ไปมาหมดแล้วไม่มีใครอยู่ เอานั่นมาทำงานกันมั้งพวกนั้น
วันนี้ก็มาลิทางมะพร้าว
ใคร
เราดิ มือถือตรงนี้ซูมขึ้นไปมองไม่เห็นบ้าน โกดังไอ้นุ้งมันบังอยู่ไง
อ๋อ
<laughs> เช้าๆจะเห็นอีอ่าวมาตากผ้า
อ๋อ
9 โมงอ่ะ
อย่า
ปากไม่ดี <laughs> ตบที <laughs> นี่ สี่ทาง สอยตัวนี้ลงมา เท่ากับไอ้นั่นน่ะ ไอ้ที่ไร่อะนะ
อืม
ที่ไร่นี่เท่ากับถือเป็นสินสมรส ส่วนไอ้ที่บ่อปลาถือเป็นมรดก
อืมบ่อปลายมรดกอยู่แล้ว
เราต้องหาทางไล่คนเช่าออกไปก่อน
ไม่ต้องไล่หรอกเราไม่ให้เขาทำเขาก็ไม่ทำ
ก็นั่นแหละเห็นพ่อเขาทำปากดีปากดีอย่าแม่งเลย <laughs> ฮะงงอ่ะใช่ดิ
เขาก็มีของเขาไง
เขาใช่ไงที่ได้มาหลังจากจดทะเบียนสมรสแล้วถือเป็นสินสมรสทั้งหมด ใช่ไหม ถือเป็นสินสมรส ส่วนแต่ละคนมีทุนเท่าไหร่ก็ว่ากันไป จริงไหมล่ะ ก็นั่นไงเมื่อก่อนเอาที่ไหนไปทำไร่กันล่ะ ก็ลุยในสวนนี่เอาไป
ลงแชร์ด้วย ลงแชร์
ไปเรื่อยไม่สักไว้ไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ อยู่ๆมาแหม ไม่ต้องขึ้นแล้วนะ
อะไรไม่ต้องขึ้น
ไอ้สองทางเนี่ยที่ห้อยเนี่ย
เออเข้ามาเนาะ ร้อนลูกมันเหนื่อยด้วย
ก็เพิ่งจะลงมาดึงมา5 ทาง ขี้เกียจขึ้นแล้ว
เออรู้แล้วมันเก่า
เดี๋ยวอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวว่าจะไปร้านไอ้นุสักทีไหม
ไปซื้ออะไรเขาไปจ้ะไปดูอะไรเขาไป
ไม่รู้แม่งมีเหี้ยอะไรอ่ะ แค่นี้ก็นั่งเหลาอีก2 วัน
โอ้ไม่ถึงแล้วค่ะ
วันหนึ่ง
ไอ้กุ้งกับพ่อเองก็เบื่อพอกันเนี่ยเวลาไม่มีตังค์ยืมหน่อยได้ไหม
อย่าไปให้แม่งเลยพวกนี้เหนียวหนี้สันดานเหี้ยกูให้ไปทีแม่งกว่าจะคืนได้ ยืมก็ยืมนู่นยืมอุดมศักดิ์ดีกว่า
ไปยืมหาเราจะไปแล้ว
เลสมอลเล่งเท่งถึงไปแล้ว
เออแล้วไม่ไปเยี่ยมลูกเขาบ้างหรอ
ฮะ
ร้อยวันร้อยวันเขาก็ไม่โทรมาบอกเนาะ
โทรมาแต่เราเปลี่ยนเบอร์
ว่า น่าจะไปนะแก
เข้าไปเดี๋ยวปัญหาเยอะแยะโอ้ยไม่เอาไม่ยุ่งมาเลย
ทำไมอ่ะ อ้าวพูดตรง
เขาก็เป็นคนลาดลีเหมือนกันนั่นแหละมาจากลาดลี
ๆเหรอ อืม
ทำเป็นเราไม่รู้จักไปได้ พอถามถึงคนนู้นคนนี้แหมมาถามกูถึงหมอห่าน
โอ้โหหมอหายเลย
<laughs> มึงจุดใต้ตำตอแล้วแหละ
เออ
กูก็บอกเขาไปเลยพี่สลันอายุ60 กว่าแหละว่าโอ้ยทำรุ่นหมอห่านพี่เกิดไม่ทันแล้วแหละเขาบอกมึงเปล่าที่เกิดไม่ทัน
ไอ้ไอ้
<laughs>
เออ
ไอเราก็ไม่รู้ไงใครกันแน่เกิดไม่ทัน หมอห่านถามหมอห่านว่าโอ้ย
พ่อพ่อเด็กๆเขา
เราก็รู้ ขี้เกียจคุย
พ่อตีเขา
แล้วถามเราจังหวัดไหนกูไปทุกจังหวัดแน่นอนฮะ <laughs> แต่ละคนทำเก่งนั้นท่านนี้รู้ไม่จริงกันทั้งนั้นเลย
ตอนหลังรู้ไหม
เราไม่ได้คุยเราไปคุยกันทำไมเราไม่ต้องไปคุยปูมหลังเขาหรอกฟังเรื่องของเขามารับฟังอย่างเดียว คนพวกนี้ไม่รู้เรื่อง ปล่อยเขาแสดงความโง่มาให้เราดูเรื่อยๆก็พอแล้ว <laughs> ยืมหลวงพ่อสบายใจกว่าเพื่อนอุดมศักดิ์ บอกไว้เลยสั่งไว้เด็ดขาดเลย บอกไม่ต้องห่วงยังไงเราไม่มีคืนแน่นอน <laughs> ไม่ต้องมาคาด
ได้หมดห่วง
<laughs> ได้ไม่ต้องมาคาดหวังอะไรกับเราอีก
เฮ้ยนั่นปลาหรืออะไรวะมันเป็นคลื่นคลื่นนะ
น่าดิกำลังดูอยู่แต่เมื่อกี้จะถ่ายรูปเฮียเนี่ย จับโฟกัสไม่ได้เลยโอ้ยตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่เว้ย โอ้
อะไรตัวใหญ่
ยปลาดิ
เออเนี่ยทำเป็นบ่อตกปลาก็ดีอ่ะ
ก็จะทำอยู่เนี่ยมึงลองทำดูดิมีผลประโยชน์เข้ามาเดี๋ยวแม่งมีปัญหาทั้งนั้น
ก็นั่นน่ะสิ
คนเรานี่แหละคนในนี่แหละไม่ต้องไปกลัวคนนอกหรอกคนนอกไม่ใช่ปัญหาเลยลูกปืนลูกไม่กี่ตังค์ คนในนี่แหละ ลองพอมีผลประโยชน์ดิไอ้นั่นเป็นของข้าไอ้นี่ของเองไอ้นี่ของข้าเริ่มแบ่งสรรปันส่วนเลยไหมบอกแล้วฟ้องหย่าแม่งเลยหย่าแม่งเลยคำเดียวแล้วจบ ที่ลงที่ไล่เอาคืนได้หมดอ่ะคืออย่างน้อยๆก็ครึ่งครึ่งสร้างมาด้วยกันได้หยุดปากดีสักทีไง บอกแล้วใจมันไม่ถึงหรอกไปเล่าให้ไอ้หนูฟังไอ้หนูหัวเราะกากเลยกูบอกไอ้หนูมึงก็อีกตัวมึงก็ใจไม่ถึงหรอก
แล้วเป็นว่าอะไรอ่ะ
เงียบเว้ยเงียบเว้ยกูแหละต้องแอบไปว่ามันไง
อืม
แอบไปคุยกับมันดิไปคุยต่อหน้าลูกน้องมันไปดิสเครดิตมันนะ
เออนั่นไงเขาไม่เข้าใจก็มากเลย
ใช่ วันนั้นเจอไอ้พลบ้านนู้นนู่นน่ะ
โอ้โห
เอ้ยมึงทำอะไรวะนี่
ไอ้คนนะเหรอ เขาก็ไม่ค่อยเป็น
ไม่รู้แม่ง
มันก็รู้อยู่แล้ว
เราก็ไม่ได้ไปส่งสิงอะไรกับเขาไง
เขาไม่ค่อยเป็นหรอก
แต่ตอนนั้นเขาทำบุญบ้านแล้วก็โผล่ไม่ได้โผล่ไปเลยด้วย ที่มีไอ้นู้ทำบุญโกดังแล้วก็ไปแวบเดียวเอง
อืม ไม่มีอะไรหรอก
ปัญหา ไอ้เรื่องที่ไล่เคลียร์ไม่ยากเลยอะเราก็อย่าไปทำมัน เรียบร้อยแล้วกลับบ้าน
เขาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ใคร
ไม่ใช่จะเก่ง พ่อมึงอ่ะ
มันไม่ไหวเพราะตั้งนานแล้วแล้วเสือกมาแย่งกูทำมาหาแดกตอนอายุ65เนี่ยนะถ้าตอนนี้เขาเท่าไหร่72แล้วนี่72 73แล้วอ่ะมาแย่งกูตอนอายุ67แล้วด้วย จะ70อยู่แล้วมาแย่งกูทำมาหาแดกอ่ะ เฮ้ยทำไมทำท้าถามทำไมทำเงี้ยเรื่องของข้าถามอ้าวทำเงี้ยอนาคตเองอนาคตกูละมันเรื่องของเองไม่ใช่เรื่องของข้าแม้ฟังเขาพูดดิ เองไม่พอใจอยู่เองก็อย่าอยู่สิ มา กูก็ซัดลงไปนอนหงายเลยแม่เมาเข้าไปดิตอนนี้เลิกแดกเหล้าเข้าไปแล้ว
หมอบอกว่ากินแล้วตาบอดทันที
ก็เขาแดกไม่ใช่น้อยนี่หัวละคู่แต่เหล้าขาวอะ เห็นกูเลิกมั้งไงอยากแข่งไง โอ้กูเลิกไม่เหมือนชาวบ้านไงกูชอบหักดิบเว้ย ทดสอบ
เอาละไปได้
ไปกลับไม่ไปสู่อีแต๋วแล้ว
โอ้ย ไม่ไปเลย ไม่ไปก็ไม่ไป เอา
โอ้ย
ข้าถือมีดไปเอ็งถือพวกนั้นไปนะ
นี่ถือปอกไม่ปีแล้วลงเลยกลับไปอาบน้ำดีกว่า
ไปแค่นี้ไงไปได้เห็นไหมไปไหนอ่ะ
กลับบ้านนี่จะไปทางไหน
ไม่เห็นเองเดินมาทางนี้กูก็งงกันสิ
อ๋อ
ไป ข้าก็ไปนั่ง ก็เดียว
นั่งนับแบงค์
นั่งพักแบงค์เดียววะ
โห
แบงค์ใหญ่
แหมโหคุบตัวเบลอเลย
อะไรอะ
ปลา
โอ้น้ำปลาเยอะนะ
ใช่
จะบอกให้ไม่น้อยหรอก เนี่ยเพราะว่าทำบ่อตกปลาแล้วเก็บหัวคันเบ็ดดีกว่า
ก็ว่าจะสั่งไอ้ก๊อฟเนี่ยจะสั่งไอ้ก๊อฟเลยเดี๋ยวดูดิพอเวลาพอนั่นปุ๊บพอเริ่มมีผลประโยชน์อ่ะไอ้ลงไอ้ลิม
ว่า เขาไม่ฟังเลย
ไอ้ลิมมันก็จ้างทางนั้นแหละไอ้ลานเนี่ยไอ้ลานโล่งๆเนี่ยมันของไอ้ลิม
เออ
ส่วนไอ้ตรงที่รกๆเนี่ยรกๆเนี่ยมันบอกขายให้ AIA ไปแล้ว
เนาะ
มันขาย AIA เอาตังค์มาปลูกบ้านไงไม่งั้นมันปลูกมาได้ไงหลัง100 กว่าล้าน
อ๋อ
มันก็บอกตังค์มันไม่พอหรอกไม่พอถึงไม่มากู้กู <laughs> กูมีอยู่20
กูมีเป็นกระสอบ
<laughs> เนี่ย
แล้วเนี่ยเพราะมึงไม่กู้กูแม่กูต้องเผาไอ้ตอนตรุษจีนเนี่ย
นี่แหละเดี๋ยวอีก 2-3 วันเนี่ยอีกไม่นานเนี่ย
นะ
ไม่กี่เดือนเนี่ยเดี๋ยวกูเผาให้พ่อมึงใช้แล้ว <laughs> เผาให้อาเตี๋ยวใช้ เห็นไหมเห็นเขาทำไหมล่ะเวอร์วังอลังการ คนนู้นก็ถามคนนี้ก็ถาม ถามคนนู้นรวยไหม
ใครรวยวะ
บายลิ้มไง
ใครถามอ่ะ
เฮ้ยเขาว่าบ้านนู้นบ้านเสียใหญ่เสียลิ้ม เขาบอกว่ารวยจริงไหมมันขายที่อ่ะ <laughs>
มันก็ไม่มีปัญญาเหมือนกัน
โธ่ ก็ไอ้บ้านนู้นน่ะตรงท่าพระมันน่ะตรงบีทีตรง
ให้เช่าให้เช่า
ก็บ้านนู้นมัน5 ชั้น
เออ
มันตึก5 ชั้นแล้วมัน
เขาให้เช่า
เฉพาะบ้านมันอย่างเดียวมันก็ประมาณหลังแค่นี้แหละ มันก็
นี่
เมื่อกินค่าเช่าเดือนละ700,000 700,000เมียนเป็นมะเร็ง
เออ
อ่ะรักษาเดือนละแสนแม่มันอีกกี่เฮียงอ่ะเป็นมะเร็ง
เหรอ ไม่รู้หรอกว่า
พวกนี้รอมันตายห่ากันทั้งนั้นแหละตายยากด้วยตระกูลนี้หนังเหนียวเคี้ยวยาก <laughs>
ใช่ ใช่จริง
ต้องไปคุยกับเขาให้ดีๆไปถามเขาเลยถามอ้าวอีหุ้นไปแล้วอียังไม่ตามไปด้วยเหรอชิบหายแล้วกัน
อืม อีมันตายแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ไม่รู้เลย
เรายังไปงานเขาเลย ไปเจออีชงอีชีอ่ะแม้มีการแบ่งก๊กแบ่งเหล่าแล้วตีแม่งเลย
เออ เออ
ก็ถามมาเลยตีแม่งเลยไหม ข้าไม่เกี่ยวข้าไม่ยุ่งข้าไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้ว ตั้งแต่ตอนสายหนึ่งตัดข้าไปบวชอยู่ที่นู่นข้ากลับมาข้าก็ไม่ยุ่งกับใคร
กูนั่นแหละกูไม่
เออ
ยุ่งไปยุ่งกับพวกละลาดีกว่า อันนี้พูดเรื่องจริงนะ
เออ
เพราะว่าเออคนนั้นคนนี้คนนี้
คนบ้านแพ้วยังมีน้ำใจเยอะกว่าเลย
อืม
คนที่นี่แม่ง คนที่นี่ต้องไม่รู้เองมันฉากหน้าแค่นั้นเอง
อืมแหม
โอ้โห
นี่
ดูนี่ตะขอสอยมะพร้าวเนี่ย
เออนี่คิดอะไรรู้ป่ะเฮียมฉลาดนะ
ทำไม
นะวันมีวันนี้ไปทะเลาะกับพ่อนะอีเก่งเก่งกูมันจะไปอยู่กับไอ้เก่งโอ้ยอาติ๋วได้ยินเว้ยอาติ๋วเยอะเว้ยภาษาจีนว่าไม่ตามใจว่าเทียมเตียงมีโบตานะโอ้ เนี่ยเห็นไหมกูก็ฟังออกแต่กูเฉยๆกูพูดได้ด้วย
พอถึงบ้านแล้ว
เออ
พูดได้เหรอ
พูดได้
ภาษาจีนหรือภาษาสุนัข
พูดได้